สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันกับช่องเลยไปเลย แชนแนล เช่นเคยนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง หกห้า นะคะ ลาวพัฒนาสูตรคัดพิเศษนะคะ สูตรนี้นะคะ งวดวันที่ สิบสอง ก็เป็นสูตรคัดพิเศษ สอง ตัวบนล่าง สาม ตัวตรงโต๊ดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมงวดวันที่ สิบสอง นะคะ แอดจะมาสรุปงวดวันที่ เก้า เดือน สิบสอง นะคะ คืองวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะคะ ก็จะมาสรุปสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอย้ำนะคะ เป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปงวดวันที่ เก้า กันนะคะ แล้วค่อยไปรับชมงวดวันที่ สิบสอง กันนะคะ วันที่ เก้า นะคะ ที่ เก้า เดือน สิบสอง หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวมีเด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นวิ่งรูด เด่นหนึ่ง วิ่งรูดสามกับสองนะคะ เราก็เข้านะคะ เข้าตัวกลับนะคะ อ่า เลขที่ออกนะคะ เลขที่ออกชุดหกตัวนะคะ ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ชุดหกตัว ส่วนสามตัวบน สามตัวนะคะ หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ สอง อ่า สองตัวล่าง เก้า หนึ่ง สองตัวบน ห้า หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดวันที่เก้านะคะ เข้า อ่า เข้าตัวกลับนะ เลขที่ออกก็ ห้า หนึ่ง ของเรา หนึ่ง ห้า นะคะ มาเด่นหนึ่งนะ เด่นหนึ่ง ก็มา หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วน อ่า สองตัวล่างก็ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ก็มาตัวกลับนะคะ ตัวกลับ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ก็เข้าบนเข้าล่างนะคะ ก็มาเด่น เด่นหนึ่ง มาเด่นหนึ่งก็เข้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ สำหรับงวดนี้ ส่วนสามตัวหลุดนะคะ สามตัว หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ ไม่มี ก็มี หนึ่ง หนึ่ง สอง เนาะ ถ้ามา หนึ่ง หนึ่ง ห้า ก็ถ้ามี หนึ่ง ห้า ก็ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ก็มาเข้าตัวโต๊ดนะ แต่อันนี้มัน หนึ่ง หนึ่ง สอง เนาะ มาแค่ หนึ่ง หนึ่ง ส่วนห้าไม่มานะคะ ก็ ยินดีกับ เอฟ ซี นะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะคะ ช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ ก็เข้าบนเข้าล่างเนาะ เข้าตัวกลับนะคะ เข้า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนาะ สำหรับงวดวันที่เก้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันต่อนะคะ งวดวันที่สิบสองกันนะคะ แนวทางงวดวันที่สิบสองเดือนสิบสองนะคะ หวยลาวพัฒนาคัดพิเศษนะคะ เด่น สามตัวตรงโต๊ดนะคะ คัดพิเศษนะคะ เด่น เด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่ง เด่นเจ็ดนะคะ เด่นหนึ่ง เด่นเจ็ดนะคะ ใครจับไปวิ่งไปรูดได้นะคะ เด่นหนึ่ง เด่นเจ็ด สายรูดสายวิ่งนะ เด่นหนึ่ง เด่นเจ็ดนะคะ คัดพิเศษมีทั้งหมดแปดคู่นะคะ มีแปดคู่นะคะ สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสอง เจ็ดสี่ สี่สี่ เก้าแปด สี่แปด แปดหนึ่ง เด่นหนึ่ง เด่นเจ็ดนะคะ สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสอง เจ็ดสี่ สี่สี่ เก้าแปด สี่แปด แปดหนึ่งนะคะ สำหรับสองตัวนะคะ สองตัวมีทั้งหมดแปดคู่นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง ส่วนสามตัวนะคะ สามตัวตรงโต๊ดมีทั้งหมด สาม สามหางนะคะ สามตัวตรงโต๊ดนะ เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง สอง เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่ง เจ็ดสองสอง เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่ง เจ็ดสองสอง นะคะสำหรับสามตัวนะคะสามตัวตรงโต๊ดนะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคัดพิเศษนะคะสูตรเม็ดเดียวจะเป็นคลิปที่สองนะคะรอติดตามรับชมกันนะคะติดตามรับชมสูตรสูตรสองก็จะเป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะ ก็แอดก็ยินดีนะคะยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะดีใจนะที่สูตรเม็ดเดียวเข้านะคะเข้าทุกงวดนะคะสูตรเม็ดเดียวก็งวดที่แล้วงวดวันที่เก้าเนาะก็เข้าทั้งบนล่างก็เข้า ตัวกลับเนาะเข้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ ก็ ดีใจนะคะที่ อ่า เข้าบนเข้าล่างเนาะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะใคร ชอบคู่ไหนก็จับไปได้นะคะคือ แล้วแต่ว่าเนาะจะถูกใจคู่ไหนนะคะเดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งสอง เจ็ดสี่นะคะ สี่แปดนะคะที่แอดเน้นให้นะคะมีทั้งหมดสี่คู่นะคะเจ็ดสี่หนึ่งสอง เจ็ด เจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่แปดนะคะ สี่คู่นะคะที่แอดเน้นให้เนาะ อยู่ที่ว่าใครชอบคู่ไหนถูกใจคู่ไหนนะคะก็ อยากอยู่ที่ชอบนะคะชอบคู่ไหนก็จับได้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะขอทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ